ก็เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ คณะกรรมการ นโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.นะครับซึ่งมีพณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ของปี 2563 นะครับ อันนี้ก็มีมติสำคัญนะครับใน2เรื่องด้วยกัน นะครับก็อยากจะให้เป็นข้อมูลกับทางท่านสื่อมวลชนนะครับ สองเรื่องหลักๆก็คือในเรื่องของเห็นชอบแนวทางการ ส่งเสริมโรงไฟฟ้าชุมชนก็เป็นไปตาม กำหนดการหรือทิศทางที่ผมได้เคยเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็นำเสนอแนวทางดังกล่าวให้กับคณะกรรมการนะครับวันนี้กรรมการก็มีมติเห็นชอบรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทาง เลขาสนพ.ซึ่งท่านผู้อำนวยการสนพ.ซึ่งเป็นเลขาของที่ประชุมนะครับให้รายละเอียด นะครับเรื่องที่สองอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นชอบแนวทางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน ในปี 2564 จำนวนเงิน 6,500 ล้านบาทซึ่งอันนี้ก็มีมติเห็นชอบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามที่ผมเคยเรียนสื่อมวลชนทุกท่าน เรากระทรวงพลังงานผู้บริหารทุกท่านก็พยายามจะเร่งให้มีมติเรื่องนี้โดยเร็วเพื่อที่จะให้ผู้ที่เราจะได้ทำเรื่องนี้กันอย่างมีระยะเวลานะครับเพราะว่ามันเป็นตามปีรอบของงบประมาณนะครับปีที่แล้วก็ทำกันด้วยการระยะเวลาจะกระชั้นไปหน่อยนะครับจำนวนเงินที่ของกองทุนที่ออกไปก็จำนวนได้ไม่เยอะมากด้วยระยะเวลาที่กระชั้นจนเกินไป นะครับแต่วันนี้เนี่ย ท่านคณะกรรมการก็มีมติแล้ว นะครับเราก็สามารถเร่งดำเนินการเรื่องนี้ได้เร็วขึ้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็ จะดำเนินการได้เป็นไปตามแผนเป้าหมาย 6,500 ล้านนะครับแล้วก็มีบางส่วนก็จะนำไปสู่ภาคเศรษฐกิจฐานรากนะครับสู่ชุมชนเพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พลังงานประกอบไปด้วยตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดก็จะขออนุญาตให้ทางเลขาของกพช.นะครับโดยท่านผู้อำนวยการสนพ.ได้เป็นคนชี้แจงในรายละเอียดต่อไปนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับขออนุญาตท่านรองนายกนะครับก็ในส่วนของโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับรายละเอียดก็วันนี้ทางกพช.นะครับก็เห็นชอบให้ดำเนินโครงการเป็นการนำร่องนะครับตามที่ท่านทราบก็คือมีเป้าหมาย150เมกะวัตต์นะครับใน150เมกะวัตต์ก็แบ่งเป็น 2เชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงแรกก็คือชีวมวลครับ75 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็จะมีเชื้อเพลิงไบโอแก๊สหรือว่าก๊าซชีวภาพนะครับอีก75 เมกะวัตต์นะครับในส่วนของไบโอแก๊สนั้นเนี่ยก็จะมาจากตัวพืชพลังงานนะครับผสมเรื่องของน้ำเสียหรือของเสียในอัตราส่วนไม่เกินร้อยละ25นะครับ ก็โครงการชีวมวลนะครับก็จะเป็นโครงการนำร่องนี้นะครับก็เป็นการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับหรือเรียกว่า VSPP นะครับโครงการชีวมวลก็จะมีปริมาณเสนอขายนะฮะไม่เกิน6เมกะวัตต์ต่อโครงการในขณะที่ตัวแก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊สเนี่ยนะครับไม่เกิน3เมกะวัตต์ต่อโครงการนะครับก็คาดว่า จะมีการจ่ายไฟเข้าระบบนะครับหรือกำหนดวัน SCOD ก็คือประมาณ36เดือนนับจาก วันที่ลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ PPA นะครับก็รูปแบบนะครับก็เป็น ราคานะครับในรูปแบบ FIT นะครับตามตารางเดิมนะครับที่ทางกปช.อัตราเดิมที่กปช.เคยกำหนดไว้นะครับแต่ว่า ในโครงการนำร่อง150เมกะวัตต์นี้นะครับก็จะเป็นการ ลักษณะที่เรียกว่า competitive bidding นะครับหรือว่าแข่งขันทางด้านราคานะครับโดยให้ นอกจากนี้เองให้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทาง รูปแบบผู้เสนอโครงการก็จะเป็นภาคเอกชนนะครับโดยอาจจะมีการแบ่งผลประโยชน์นะครับยกตัวอย่างเช่น การมีหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับร้อยละ10นะครับให้กับทาง วิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ที่จะจดทะเบียนนะครับเป็นนิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งเป็นผู้ปลูกพืชพลังงานให้แก่โรงไฟฟ้านะครับนอกจากนี้ในส่วนของ ตัวผลประโยชน์อื่นๆนะครับ สำหรับชุมชนรอบโรงไฟฟ้านะครับก็ให้ทางโรงไฟฟ้าแล้วก็ทางชุมชนทำเรื่องของความตกลงกันนะครับทั้งนี้ก็กำหนดให้มีวัตถุประสงค์ให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของการพัฒนาชุมชนเรื่องสวัสดิการของสังคมนะครับเช่นสาธารณสุขนะครับสาธารณูปโภคแล้วก็ ด้านการศึกษานะครับ ก็ในส่วนของวิธีการคัดเลือกนะครับวันนี้ก็เนี่ยมีการพิจารณาว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเนื่องจากว่าเป็นระบบ competitive bidding นะครับในกรอบราคาที่กปช.เคยให้ไว้นะครับก็จะมีการดูเรื่องของเทคนิคก่อนนะครับเทคนิคในที่นี้ก็หมายถึงเรื่องของความพร้อมเทคโนโลยีความพร้อมทางด้านการเงินนะครับทางพื้นที่ระบบสายส่งนะครับเรื่องของความพร้อมเชื้อเพลิงพื้นที่ปลูกนะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีเรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรนะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับก็จะไปสู่เรื่องของราคาครับอันนี้เองอย่างที่บอกก็คือว่าเป็นเรื่องของการ bidding นะครับก็จะเป็นการให้ทางภาคเอกชนนะครับเสนอส่วนลดนะครับในส่วนของที่เราเรียกว่า FIT คงที่นะครับหรือว่า FIT Fix นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้านะครับก็ผู้ที่เสนอส่วนลดมากที่สุดหรือสูงที่สุดนะครับเป็นลำดับแรกก็จะได้รับการพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบเป้าหมายนะครับในส่วนเรื่องของแผนการจัดหาเชื้อเพลิงอย่างที่ท่านทราบนะครับก็จะมี สัญญาการรับซื้อนะครับ การในการราคาประกันกับวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายในรูปแบบ contract farming นะครับซึ่งสัญญาก็จะต้องมีการระบุเรื่องของปริมาณการรับซื้อตัวพืชพลังงานนะครับระยะเวลาการรับซื้อคุณสมบัติของพืชพลังงานและก็ราคานะครับไว้ในสัญญาด้วยนะครับโดย พืชพลังงานนะครับก็จะมาจาก2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนหรือว่าเกษตรกร บริเวณใกล้เคียงเป็นผู้เพาะปลูกนะครับอย่างน้อย 80% นะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าเองสามารถที่จะจัดหาตัวพืชพลังงานเองนี้ได้นะครับไม่เกิน20%นะครับ ทั้งนี้เองทาง ก็ได้มีการพูดคุยนะครับในกปช.เรื่องของการประโยชน์ การใช้บูรณาการนะครับเรื่องของพื้นที่ดินนะครับกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดย การใช้ประโยชน์จากโครงการที่จัดที่ดินทำกินให้กับชุมชนหรือเรียกว่าคทช.นะครับแล้วก็มีการควรจะมีการประสานความร่วมมือกับทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในการแนะนำเรื่องของการปลูกไม้โตเร็วนะครับรวมถึงโครงการโรงไฟฟ้านะครับที่เนื่องจากว่ามีขนาด ต่ำกว่า 6 เมกะวัตต์ 3-6 เมกะวัตต์นี้นะครับก็อยากจะให้ดำเนินการตามเรื่องของ Code of Practice นะครับในการดำเนินงานต่อไปนะครับ สำหรับในส่วนที่2นะครับก็จะเป็น เรื่องของ กองทุนอนุรักษ์พลังงานนะครับที่มีการนำเสนอคณะกรรมการกปช.ก็คือว่าวันนี้นะครับกปช.เห็นชอบนะครับสำหรับปีงบประมาณ64นะครับคือของเดิมกปช.เคยอนุมัติไว้ 63-67 นะครับครั้งนี้ก็ ขอมาพิจารณาเฉพาะปี 64 ก่อนนะครับในกรอบวงเงิน 6,500 ล้านนะครับก็จะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็ลำดับความสำคัญการใช้จ่ายเงินนะครับก็เห็นชอบตามคณะกรรมการกองทุนนะครับที่มีการประชุมไปเมื่อ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแบ่งเป็น2แผนงานนะครับภายใต้ 6,500 ล้านก็คือแผนงานแรกนะครับเรียกว่าแผนงานอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนคิดเป็นร้อยละ 97% นะครับมีกรอบวงเงิน 6,305 ล้านบาทนะครับมีทั้งหมดทั้งสิ้น7กลุ่มงานนะครับได้แก่กลุ่มงานตามกฎหมายนะครับมีวงเงิน200 ล้านนะครับกลุ่มงานสนับสนุนนโยบายอนุรักษ์พลังงานพลังงานทดแทน500 ล้านกลุ่มงานศึกษาค้นคว้าวิจัยนวัตกรรมและสาธิตต้นแบบนะครับ355 ล้าน กลุ่มงานที่4คือกลุ่มงานสื่อสารข้อมูลข่าวสารฮะ200 ล้านกลุ่มงานที่5กลุ่มงานพัฒนาบุคลากร จำนวน450 ล้านกลุ่มงานที่6นะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานพลังงานทดแทนในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าพวก SME นะครับอาคาร บ้านอยู่อาศัยขนส่งหรือว่าธุรกิจเกษตรสมัยใหม่และพื้นที่พิเศษอันนี้จะมีวงเงินประมาณ 2,200 ล้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือกลุ่มงานส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนเศรษฐกิจฐานรากนะครับอันนี้ก็มีเม็ดเงินประมาณ 2,400 ล้านนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นรายละเอียดที่ทางท่านกปช.ได้อนุมัติครับ